จับที่กลางก่อนทีนึงพอแล้วต้องรับ เห็นไหม เห็นไหมสามเทือก่อน ต้องใส่ผ้าใบเนาะ จะป้ายสายไม่ได้หรอป้ายสาย สลิงฮะ ลงเลย ฮะลงไปยางไปลงไปลง ตึงวะ เอาพี่จะแถมหน่อยนะจัดพิเศษให้ เขียนที่ลงมาอีกหน่อยหนึ่งมันตุบลงมา เขียวขาวมันตุบลงมานะ เออ ลงมาเลย พอพอพอ คือที่ละคือที่ละสองคืบ นี่คือการลงนะครับลงแบบมืออาชีพ เป็นการรีวิว ผลิตภัณฑ์ขึ้นต้นมะพร้าวครับจักรยานขึ้นต้นมะพร้าว ที่ใช้ได้จริง สำหรับคนที่ ไม่เคยขึ้นต้นไม้ก็ขึ้นได้นะครับ ดูจาก ดูจากพนักงานขึ้นของเราคล่องแคล่วมากเลยปั๊บปั๊บ ลองของใหม่ครับอาจารย์ <laughs> ช้าเนาะ ต้องเราเข้าไปอะ ถึงไม่คล่องอินเดียได้คล่องมากเลยปั๊บปั๊บเลย เดี๋ยวผมไปประกาศขายเขาให้ผมส่งไปประเทศพม่าไงโอ้โหมันใกล้พอลงมา ไม่ไม่ผมซื้อเข้ามาแล้วผมไม่มีคนขึ้นไงไอ้คนนั้นมันไปทำงานผมก็ประกาศขาย ก็เลยไปให้พี่นายลองขึ้นดู <laughs> ฮะ มัน อะไรครับพี่นายพี่นาย อ่าครับผม ได้พนักงานขึ้นใหม่แล้ว ไอ้คนนั้นไปทำงานมันไม่ค่อยอยากขึ้นผมก็เลย เป็นเนาะ ลงอีกก่อนเอาถอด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  โอเคเก็บง่ายๆครับผม